เรา ควร มองเห็นธรรม จากทุกสิ่งทุกปรากฏการณ์ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าเรา รู้จักมองรู้จักพิจารณาก็จะเห็นธรรมได้ไม่ยาก อย่างฤดูนี้เนี่ยเป็นฤดูฝน ฝนตก ไม่ค่อยเป็นเวลาเวลา ตกเป็นอาจิน อันนี้เขาสอนธรรมให้กับเรานะ ว่า ฟ้าฝนเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมไม่ได้ และมันก็ไม่ใช่แค่ฟ้าฝนอย่างเดียวมันมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่ไม่อยู่ในวิสัย ที่เราจะควบคุมได้ เราไม่ให้ฝนตกเพราะเรา จัดงานเลี้ยงกลางแจ้งแต่มันก็ตก เราไม่ให้ฝนตกเพราะว่าเรา กำลังเดินทางแต่ฝนก็ตกลงมาทำให้ทางเฉอะแฉะมองด้วยดีนี่แหละคือธรรม